สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วในเกม Dragon Ball Sparking Zero ซึ่งตอนนี้จะเป็นภาคของจอมมารบลูพ่อลูกโกคูและโกฮังได้เจอกันอีกครั้ง เมื่อโกคูได้ยินว่าโกฮังลูกชายของตนจะลงแข่งศึกชิงเจ้ายุทธภพ จึงขอให้แม่เฒ่าหมอดูช่วยส่งตนไปยังปรโลกมายังโลกเพียงหนึ่งวัน แต่เมื่อได้พบกับไคโอชินผู้ลงแข่งขันในศึกเดียวกัน จึงได้รู้ว่าจอมมารบูผู้น่าสะพรึงกลัวกำลังจะฟื้นคืนชีพในอีกไม่นาน โกคูและพวกพ้องออกจากการแข่งขันเพื่อหยุดยั้งการคืนชีพของจอมมารบลู โดยไล่ต้อนพ่อมดบาบิดี้และจัดการลูกสมุนของมัน แต่เบจิต้าถูกบาบิดี้ล้างสมองโดยใช้ประโยชน์ จากความปรารถนาของเบจิต้าที่อยากตัดสินให้รู้ดำรู้แดงกับโกคู เอ๊ะ บาบิดี้ใช้พลังเคลื่อนย้ายพวกโกคูมายังลานประลอง เอ๊ะ ที่นี่มัน
ここは武道会場。
ลานประลอง
バカ。
เจ้าบ้า อย่าปล่อยพลังมาอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห การไม่ไหว พุ่งไปแล้ว เบจิต้ายิงกระสุนพลังจิต ไม่ยั้งทั้งที่มีผู้ชมอยู่หลายรอบ โกคูต้องปัดกระสุนเหล่านั้นอย่างสุดชีวิต โอ้โห เบจิ
ベジータ。
ต้า อย่า เอาละมาตัดสินกันเบจิต้า
ベジータ、
เบจิต้า นายต้องการให้ฉันเอาจริง
おめえはオラに
เลยยอมโดนบาบิดี้สะกดจิต
本気出させるために
สูญเสียการควบคุมตัวเอง
わざとバビディの術にかかり、
จนทำอย่างนั้นลงไป
違うか。
ใช่ไหม
こうでもせんと
ถ้าไม่ทำอย่างนี้แกก็ไม่ยอมสู้กับฉันนี่นะ
貴様は俺と戦わん。たった一日で貴様は
ทั้งที่
二度とこの世からいなくなってしまうのに
มีแค่เพียงวันเดียวแกก็จะหายไปจากภพนี้อีก
邪魔が入ってしまったからな。
แต่กลับมีตัวเข้ามาขวาง เพราะเรื่องแค่นั้น
そんなことで、たったそれだけのことで。
ถึงกับทำอะไรบ้าๆอย่างนี้เลยเหรอ
バカなこと、
เรื่องบ้าๆงั้นเหรอแกว่าฉันบ้าเหรอ
バカなことだと。この俺にはそれが全てだ。
สำหรับฉันมันคือทุกสิ่งต่างหากล่ะ
魔人ブーのことなんかどうでもいい。
จอมมารบูจะเป็นยังไงก็ช่าง
こいつは俺の強さを超えやがった。
หมอ นี่บังอาจแกร่งกว่าฉัน
同じサイヤ人でありながら
ทั้งที่เป็นชาวไซย่าเหมือนกัน แต่กลับแซงหน้าฉันไปแล้ว
この俺を抜いたんだ。圧倒的な力を誇っていた
เหนือกว่าฉันที่เป็นเจ้าชาย
王子であるこの俺をだ。
ผู้ภาคภูมิใจในพลังที่เหนือกว่าใคร
こいつに
แถมมันยังเคยช่วยชีวิตละ
命を助けられたこともあった。
ใครจะยกโทษให้มันได้ไม่มีทางหรอก
許せるもんか、絶対に。
バビディ、
บาบิดี้
マーニー誰もいねえ場所に帰ろ
เปลี่ยนเป็นที่ที่ไม่มีใครอยู่รอบๆสิ ฉันตกลงจะสู้กับเบจิต้าแล้วแหละ
う。ほら、
ฮ่าฮ่าฮ่าเปลี่ยนที่ให้ตามต้องการก็ได้
望み通り場所を変えてやるよ。
ปั๊บปะละป้า มาเคลื่อนย้ายมาแล้ว โกคูและเบจิต้าย้ายที่ต่อสู้แล้วแต่บาบิดี้พยายามที่จะควบคุมเบจิต้ายิ่งขึ้นอีกแต่เบจิต้าไม่ยอมทำตามคำสั่ง บาบิดี้โดยสมบูรณ์ด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้กับโกคูเท่านั้น
それほどまで
อย่าตัดสินกับฉัน
オラと決着をつけたかったんか。
ขนาดนั้นเลยเหรอเบจิต้า มาแล้ว
早く終わりそうにねえな。
โอ๊ย
行くぞ。
นี่
殺してやる。
เหวี่ยงไปสงบอารมณ์สักหน่อยดิ
どうなっても死んねえぞ。
เอาละ นี่ไง เตะสักหน่อยเตะสักหน่อยให้คืนสติตึง เอาละ อัดพลังยัดหน้าไป ระหว่างนี้ใจเย็นลงยังเบจิต้าอุ้ย เหวี่ยงอีกสักรอบ ใจเย็นๆลงหน่อยเบจิต้า นี่จะจับเหรอจะจับเหรอ โอ๊ย โอ๊ย
俺はサイヤ人の王子
เอาชิบหาย
ベジータ様だ。
ลบ ทำอะไรเอ่ยเบจิต้าทำอะไรเอ่ย นี่
とんでもねえ気に変化した。
ขอซัดขอซัดสัก
やっぱただもんじゃなかった。
โอ๊ยโอ๊ยปัดปัด อย่า พา
俺たちの勝負には関係ない。
ล้างคืนเตา
嘘だ。
โอ้โห
おめえは完全に魂を売ったわけじゃねえ。
โอ๊ย นี่ลบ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 จะซัดเหรอจะซัดเหรอเบจิต้า
俺はサイヤ人の王子
อะไร
ベジータ様だ。
นี่ เอาไว้ขอซัดอีกสักหน่อย โอ๊ย โอ๊ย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 เบจิต้าหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าคอมโบเยอะสิ นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่โอ๊ย หลบได้หลบได้เหรอหลบได้ก็ขอเวียงกลับ นี่ โอ๊ย นี่ขอซัดสักทีโอ๊ย นี่โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบจิต้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษเบจิต้า ขอซัดขอซัดขอซัดหน่อย นี่ โอ๊ย จะซัดพลังจะซัด โอ๊ย โอ๊ย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเบจิต้า
どうなっても死ねえぞ。邪魔だ。
โอ้โหหนีจะปล่อยพลังเหรอ เตะก่อนละกัน อย่า อัดหน้าอีกครั้ง
勝負はお預けだ。どうやら貴様は魔人ブーが気になって集中できないようだからな。
ขอใช้สักหน่อย ไม่เข้ามา
ベジータ。
ขอแบบ full power ไป เอา จบแล้วเฮ้ยใช่ full power คือจบเหรอ ใช่ปะเนี่ย จอมมารบูฟื้นคืนชีพแล้ว โกคูคิดจะไปกำจัดจอมมารบูพร้อมกับเบจิต้าแต่เบจิต้าเล่นทีเผลอแย่งชิงถั่วเซียนไป และพยายามที่จะกำจัดบูโดยเดิมพันด้วยชีวิตของตน อย่า ลาก่อนบูรุมาทั้งแล้วก็คาคารอต จ้า ระเบิดตัวตาย แต่หลังจากการโจมตีสู่ชีวิตของเบจิต้าจอมมารบูกลับฟื้นสภาพในทันที และเริ่มทำลายล้างโลกตามใจชอบไปพร้อมกับบาบิดี้ เมื่อโกคูได้สติเขาไม่สามารถสัมผัสจิตของโกฮังได้ จึงคิดว่าตายไปแล้วและคิดหาวิธีกำจัด จอมมารบูและแล้วเขาพยายามที่จะสอนโกเทนลูกชายของตนกับถังลูกชายของเบจิต้าให้รวมร่างฟิวชั่นเพื่อความแข็งแกร่งถึงขีดสุด แต่ระหว่างนั้นเมื่อได้ยินว่าบูไปทำลายเมืองตะวันตกถังจึงต้องไปเอาดราก้อนเรด้ามา จากที่นั่น โกคูถ่วงเวลาโดยจงใจปรากฏตัวต่อหน้าจอมมารบูเพื่อแสดงร่างที่ปลุกพลังขึ้นอีกขั้นให้เห็น โอ้ยโอ้ยชิบหาย
おい、魔人ブー、
โอ้ย
こんなやつさっさと殺しちゃえ
มันก็เข้ามาไม่บอกไม่กล่าว
よ。わかったわかった。なんだおめえ、
โอ้ย
こんなに強えのに
นี่
バビディの言いなりか。
โอ้ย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 ลบลบ
うるさい、余計なこと言うんじゃない。
โอ้ยชิบหายชิบหาย
魔人ブーは僕の家来なんだ。
มาจีนบู ออร่าสีชมพูเหรอ
言うことを聞いて当たり前だろう。
โอ้ย นี่งี้เหวี่ยงไป เหวี่ยงขึ้นบนนั่นแหละ
オラの本気見してやる。
นี่ขอชาร์จสุด นี่ นี่ขอเอาสุดๆเอาสุดเอาให้สุดเอาให้สุด
元気をあげてくれ。
เอาละ บอลเก่งกีจับหน้าตรงๆ
お前、もうおしまい。
อะไร จะสวนเหรอ
おめえはすげえ。
ไม่มีทางหรอก นาย
頑張った。
สุดยอดจริงๆ
またな。
เอาละเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย เอา โอเคยังไม่ตาย <laughs> อยู่ตรงโน้น วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติ อย่า นี่ไง
ありゃ
ยา
けっけっけ、
ยัง
無駄だ無駄だ。
ไม่ได้คิดจะแปลงร่างเลย
ベジータだってそれやっても無駄なんだろう。
เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้กดแปลงร่างเลย แปลงร่างให้เองด้วย
さあ、スーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人をもう一つ超えてみっ
นี่ไง ขออีกสักครั้ง หาล้าง คืนเป่า
フルパワーだ。
เต็มกำลังไปเลย อย่าแปลงร่างอีก แปลงร่างเอง ไม่สนใจใคร ไม่รอคำสั่ง
さっさとやろうぜ。
รีบๆลงมือกันเถอะ
俺がスーパーサイヤ人3だ。
นี่คือซุปเปอร์ไซยาทีขอโทษที่ใช้เวลานานนะ ฉันยังไม่ชินกับร่างนี้
時間がかかってすまなかったな。
แต่ว่าชาร์จขึ้นโคตรช้าเลย
まだこの変化に
อย่า
慣れてねえんだ。オラの本気見 せてやる。
ขอแบบ full power หน่อยสิ นี่ อย่า
俺がやらなきゃ誰がや
เอาละ ฉันจะทำให้ได้รู้ว่าใครแข็งแกร่งที่สุด
る。いいぞ、お前と戦うの面白い。
สู้กับแกสนุกดีนะเอาอีก เอาอีกนี่
もっとやるぞ。<laughs> そいつは光栄だな。
มัดบังกอด เรียบร้อย จอมมารบูพินาศไปแล้ว
何グズグズしてるんだ魔人ブー。
อึดอัดอะไรอยู่ได้จอมมารบู
そんなつまらんやつさっさと殺せよ、すなら。
เจ้าตัวน่าเบื่อนั่น รีบๆข้ามทิ้งซะ มาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ยระหว่างการต่อสู้บาบิดี้ทำให้บูโกรธ จนต้องถูกบูผู้เป็นลูกสมุนฆ่าทิ้งจากนั้นโกคูเกลี้ยกล่อมบูไม่ให้ทำเรื่องชั่วโดยสัญญาว่าจะเตรียมคู่ต่อสู้และขนมไว้ให้ โกคูอธิบายให้พวกพ้องรู้ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเกลี้ยกล่อมว่าถ้าใช้ดราก้อนบอลชุบชีวิตให้กับคุณ และลบความทรงจำเกี่ยวกับจอมมารบูจากสมองของคนเหล่านั้นก็จะแก้ปัญหาได้พวกพ้องก็ตกลงยอมทำตามนั้น จอมมารบูที่กลับตัวกลับใจจึงได้อาศัยอยู่ในแคปซูลคอร์ปอเรชั่นอย่างสบายใจโดยมีทรังและโกเทนเป็นเพื่อนเล่น
一時はどうなることかと思ったが、
นึกว่าจะเป็นยังไงไปซะแล้วสิ
どうやら魔人ブーは平和に馴染んで暮らしてる。
แต่จอมมารบูใช้ชีวิตอย่างสงบสุขดีสินะ
いがった。
โล่งอกไปที
大丈夫だと思ってたけんどよ。
นึก อยู่แล้วว่าจะไม่มีปัญหา
あのまま殺しちまったら
ถ้าฆ่าทิ้งทั้งอย่างนั้นก็น่าเสียดายแย่เลยนะสิ
モテねえかんな。
もったいない？
น่าเสียดายเหรอ
魔人ブーのやつ、
จอมมารบูนะแกร่งขนาดที่ไม่แพ้
オラのスーパーサイヤ人3 にも負けねえくれ。
ร่างซุปเปอร์ไซยาทีของฉันเลยนะ
あいつがもしご飯や御殿たちの
พอคิดว่าถ้ามันเป็นคู่แข่งให้กับพวกโกฮังและโกเทน
ライバルになってくれたらって、
จะให้ค่าทิ้งก็น่าเสียดายใช่ไหมล่ะ
そんな風に考えたらよ。
はあ。
ฮะ ว่าไงนะ คนที่ยอมยกโทษให้กับจอมมารบูด้วยเหตุผลที่ว่าน่าเสียดายก็มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละ
もったいないからという理由であの魔人ブーを許そうとするのはお前ぐらい。
だってよ、
ก็
ブーは悪いやつに使われてただけだしよ。
บูนะถูกคนชั่วหลอกใช้เท่านั้นเอง ฉันไม่คิดว่าตัวเขาจะเป็นคนชั่วนะสิ
ただの悪いやつだった思えなかったんだよな。
魔人ブーもお前さんに対しそう思ったのかもな。
จอมมารบูก็อาจจะคิดแบบเดียวกับเจ้าเหมือนกันก็ได้นะ
ただの良い子ちゃんじゃないと。
คิดว่า คงไม่ใช่เด็กดี
へへ、
ก็คงงั้นมั้ง
そうかもな。でも
แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากจะสู้กับจอมมารบูอย่างเต็มกำลังอีกสักครั้งเหมือนกัน
やっぱ魔人ブーともう一遍くれ。何にも気にせずにとことんよ。
สู้เต็มกำลังโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร เอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Dragon Ball Sparking Zero ซึ่งอันนี้ก็จบภาคจอมมารบูไปแล้ว และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย